อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
เข้าสู่ช่วงอู้จ๋าในรายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือนะเจ้าวันนี้เราจะมาเตรียมความพร้อมก่อนถ้าเกิดภัยขึ้นมาเราจะได้รู้วิธีการกันนะเจ้าว่าจะต้องยังไงพ่องรวมถึงพี่น้องชาวละปูนฟังกันให้ดีนะเจ้าวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดละปูนนะเจ้าท่านแรกนะเจ้าท่านธนานวลปลอดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดละปูนนะเจ้า
ครับสวัสดีครับ
และแหมท่านหนึ่งนะเจ้าทำงานร่วมกันทำงานใกล้ชิดกันเลยนะเจ้าเป็นตัวแทนของสมาชิกอปพรอำเภอลี้จังหวัดละปูนนะเจ้าอ้ายธนพลพรธนโชติเจ้า
สวัสดีครับ
ต้อนรับถึงสองท่านเข้าสู่รายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือนะเจ้าสวัสดีเจา
ครับ สวัสดี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ จริงๆอะถ้าอู้ถึงเรื่องภัยเขาไม่อยากให้เกิดขึ้นนะเจ้าเนาะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
<laughs> แต่เขาจะต้องมาเตรียมตัวจะต้องมาเขาห้องว่าฮู้กันก่อนฮู้ทันกันก่อนว่าจะเตรียมตัวอย่างจะได้กันพอง ถ้าอู้ถึงในวงรอบของปภเองเขามีการแจ้งเตือน มีการให้ข้อมูลประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของภัยต่างๆ จะได้พ่องเจ้า
ครับเอ่ออยากให้นำเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ จริงๆแล้ววงรอบในแต่ละสาธารณภัยนะครับในรอบปีนะครับก็จะไม่เหมือนกันยกอย่างเช่นช่วงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของอุทกภัยเป็นหลักนะครับ
อืม
ถัดจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของภัยหนาวนะครับ
อืม
ถัดไปก็จะเป็นส่วนของภัยแล้งนะครับในส่วนของเรื่องของการสำคัญอันหนึ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องการได้จากภาคราชการเองก็คือการแจ้งเตือน
เจ้า
กันล่วงหน้าจริงๆแล้วเนี่ยในภัยพิบัติบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ห้ามไม่ให้เกิดได้ผมยกอย่างเช่นเนี่ยฝนกำลังจะมามู่หลานกำลังจะเข้าบ้านเรา
อืม เจ้า
เจ้า
สิบเอ็ดถึงสิบสามเนี่ยนะครับเราไม่ห้ามมู่หลานไม่เข้าไม่ได้
ปัดปัดไปก่อนบัดนี้มาไทยบ่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นแต่อย่างใดพี่น้องประชาชนอยากทราบว่าเข้ามาแล้วจะเข้าเมื่อไหร่เข้ามาแล้วมีผลกระทบ
เจ้า อืม
กับพี่น้องประชาชนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเพื่อที่จะมีการเตรียมการป้องกัน แม้แต่ในส่วนของภาคราชการเองนะครับในส่วนของเราจะมีการเตรียมการอยู่สามขั้นตอนคือก่อนเกิดภัยภัยกำลังจะมาเนี่ยเราทำอย่างไรที่จะพร้อมกับรับมือไม่เฉพาะอุทกภัยอย่างเดียวนะครับสาธารณภัยทั่วไปก่อนเกิดเราเตรียมความพร้อมอย่างไร
เจ้า
ขนาดเกิด ตอนนี้คือการเผชิญเหตุกันแล้วว่าเราจะสามารถที่จะ ต่อสู้กับภัยนั้นนะครับได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรแล้วหลังเกิดภัยในการสงเคราะห์ให้ความช่วยเหลือนะครับพี่น้องประชาชนบูรณะสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆนะครับถนนหนทางต่างๆก็จะเป็นวงจรในเรื่องของก่อนเกิดขนาดเกิดและหลังเกิด
เจ้า
สิ่งสำคัญอันหนึ่งนะครับที่ได้นำเรียนไว้ฝากนำเรียนไว้คือในเรื่องของการป้องกันคือก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ
เจ้า
ก่อนเกิดขึ้นขึ้นมาเนี่ยอย่างเราได้มีการเตรียมความพร้อมผมยกตัวอย่างใกล้ๆกันแล้วกันในเรื่องของอุทกภัยนะครับของอุทกภัยที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับสิ่งสำคัญอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ ความพร้อมของทางภาคราชการเอง
เจ้า
เราได้มีแผนนะครับที่จะรองรับในสถานการณ์เกี่ยวกับอุทกภัยนะครับว่า
อืม
ก่อนที่ภัยจะมาเนี่ยเรามีแผนในแผนนั้นจะบรรจุอะไรว่าหากมันเกิดขึ้นมาเนี่ยเราจะมีการในส่วนของการเตรียมการเช่นในการฝึกอบรมนะครับพี่น้องประชาชนต่างๆนะครับให้
เจ้า
มีความรู้นะครับที่จะสามารถที่จะ รับมือเวลามันเกิดขึ้นมานะครับเพราะว่าเวลาภัยเกิดขึ้นมาเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยต้องพี่น้องประชาชนเบื้องต้นดูแลตัวเองในเบื้องต้นนะครับแล้วก็ส่วนภาคราชการก็จะเข้าไปในส่วน เสริมสนับสนุนนะครับมีการเตรียมในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องสูบน้ำไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระสอบทรายอะไรต่างๆที่จะสามารถกันภัยที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็
เจ้า
ในเรื่องของการเตรียมตรงนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เทคโนโลยีของหน่วยงานต่างๆกล้อง ซี ซี ที วี ระบบการแจ้งเตือนภัยต่างๆนะครับซึ่งมันเป็น นวัตกรรมที่เกิดขึ้นนะครับเป็นวัฏจักรอยู่เรื่อยๆนะครับอันนี้คือการก่อนเกิดเตรียมคนที่จะรับพร้อมเตรียม ฝึก ผู้ช่วยของเราในระดับหมู่บ้านใน
เจ้า
อืม
พื้นที่นะครับเพราะว่าภาคราชการเนี่ยจะอยู่ไกล
เจ้า
หลักจริงๆแล้วพระเอกตัวจริงเนี่ยนะครับในเรื่องของภัยสาธารณภัยที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเองนั้นเป็นหน่วยงานกลางนะครับในการบริหารจัดการเรื่องสาธารณภัยในระดับประเทศนะครับแต่ว่าในส่วนของพระเอกตัวจริงก็คือในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เจ้า อ๋อ
ในพื้นที่
กฎหมายบัญญัติไว้นะครับว่าเป็น
เจ้า
อ๋อ
หน้าที่
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอบตเอ่ยเทศบาลเอ่ยเมืองพัทยาหรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดอะไรต่างๆก็บอกไว้ว่าเป็นหน้าที่ต่างๆที่จะ
เจ้า
เข้าไปในเรื่องของ การป้องกันในการเผชิญเหตุในการสงเคราะห์นะครับในเรื่องของของภัยนะครับแล้วก็จะไล่มาจากท้องถิ่นมาก็จะมาเป็นในส่วนของจังหวัดเออเป็นของอำเภอเป็นของจังหวัดไล่มาตามลำดับขั้นนะครับกฎหมายบัญญัติไว้ว่า ให้ นายกนะครับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นเป็นผู้อำนวยการท้องถิ่นนะครับมีอำนาจหน้าที่ในการป้องกันสองอย่างครับภัยยังไม่เกิดป้องกันไม่ให้เกิด
เจ้า อืม
ถ้าภัยเกิดขึ้นแล้วบรรเทา
อ๋
เจ้า
บรรเทาอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวงรอบ
อ
มีการเตรียมความพร้อมเบื้องต้นหลังจากเตรียมความพร้อมเบื้องต้นในการเผชิญเหตุนะครับเราก็จะปฏิบัติตามแผนที่เราได้ตั้งไว้นะครับในแผนตัวนี้มีทั้งในส่วนของจังหวัดเองมีส่วนของอำเภอเองมีส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองนะครับในภัยพิบัติต่างๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปถ้าสมมุติว่าเราดำเนินการป้องกันในการลดผลกระทบแล้วเนี่ยมันยังมันยังมีความเสียหายเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนเราก็จะ
เจ้า
ในส่วนของการบรรเทาช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาให้กลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเร็วที่สุดนะครับ
อืม
เจ้า
โดยก็ได้อาศัยนะครับทาง สิ่งสำคัญก็คือในการแจ้งเตือนทางพี่น้องประชาชนเองให้ความรู้ซึ่งกันและกันในส่วนของหมู่บ้านตำบลเพราะว่าเขาใกล้ชิดกับหมู่บ้านกว่าไกลกว่ากว่าทางจังหวัดจะลงไปถึงอำเภออำเภอจะไปถึงตรงตรง
เจ้า กว่า <laughs> เจ้า
พื้นที่นะครับ
พื้นที่
เจ้า ถ้าอู้ถึงที่หละปูนนี่ภัยอย่างที่พี่น้องจังปะกันมันที่สุดเจ้าท่านผอเจ้า
ในส่วนของลำพูนเนี่ยที่ดีผมดูก็จะเป็นในส่วนของภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุทางถนนเป็นหลักนะครับถึงแม้ว่าลำพูนเองนั้นจะเป็น
อ๋อ
จังหวัดเล็กๆนะครับแต่ว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยค่อนค่อนข้างสูงเมื่อเปรียบเทียบต่อแสนประชากรถ้าเปรียบเทียบต่อแสนประชากรเนี่ย
เจ้า
ปัญหาในเรื่องของอุบัติภัยทางถนนเนี่ยค่อนข้างสร้างความสูญเสียให้อันดับต้นๆนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนอันหนึ่งก็คือในส่วนของเรามีนิคมอุตสาหกรรม
อืม
เจ้า
พี่น้องจากหลายจังหวัดมาทำงานกันแล้วส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้มอเตอร์ไซค์นะครับเป็นในปีนี้เองนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดลำพูนท่านวรยุทธ์นวรัตน์ท่านประกาศในเรื่องของ
เจ้า
ให้การสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นวาระของจังหวัดลำพูนปี
อ๋อ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในในในเพราะว่า ท่านมองว่าเป็นปัญหาที่สำคัญเร่งด่วนและสร้างความสูญเสียให้กับจังหวัดลำพูนสร้างความสูญเสียให้กับพี่น้องประชาชนค่อนข้างมากเพราะว่าในสถิติในเรื่องของการเสียชีวิตนั้นถึงแม้จังหวัดลำพูนเป็นจังหวัดที่ขึ้นมาอันดับหนึ่งของภาคเหนือ
อ๋อ
นะครับเมื่อเปรียบเทียบต่อแสนประชากร
เจ้า ต่อแสนประชาเปรียบกับประชากร
นะครับ
อ๋อ
เนาะอืม
ต่อแสนคนครับผม
นั่นก็คือภัยทางท้องถนนเนี่ย
ภัยท้องถนนนะครับ
ที่สร้างความสูญเสียถึงชีวิตและก็ทรัพย์สินของเจ้าละพูนนักสุดนะเจ้าบัดตะกี้ท่านท่านปภอู้ถึงตัวแทนของตั้งหมู่บ้านนะเจ้าเพราะว่าใกล้ชิดกับประชาชนต้องอู้ถึงการทำงานเจ้าเขาได้มีการประสานแล้วก็ฮับเรื่อง
เจ้า
จากประชาชนแล้วก็ส่งต่ออย่างจะได้พ่องได้จ้วยหรือจะได้พ่องอยากให้ไอ้ท่านมนได้เล่าฟังกันแต่เจ้า
อ๋อ ครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอขอแนะนำตัวนะครับเนาะผม
เจ้า
ในนามสมาชิกอปพลนะครับผมนายธนพลพรธนโชตินะครับสมาชิกอปพลของ ตำบลนาทรายนะครับอำเภอลี้ จังหวัดลำพูนนะครับในเรื่องของการประสานงานนะครับเบื้องต้นนะครับในเรื่องของเป็นงานจิตอาสานะครับเนาะของ สมาชิกอปพลทุกนายนะครับในฐานะผมในนามตัวแทนนะครับ คือจิตใจเราต้องมาก่อนนะครับเรื่องของภัยพิบัติใกล้ตัวเรานะครับ
อืม
เราก็ต้องอาสานะครับเรื่องการการประสานงานนะครับผมจะเน้นย้ำในเรื่องของการเราจะเชื่อมต่อทางเจ้าหน้าที่นะครับของป้องกันที่อบตก่อนนะครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของ ป้องกันของอบตนาไซเรานะครับเรื่องก็จะได้ทำงานร่วมกับทางจังหวัดนะครับแจ้ง นะครับว่าเรื่องของการภัยพิบัติต่างๆที่จะมานะครับในพื้นที่เรานะครับ ยกกรณีนะครับตัวอย่างช่วงนี้นะครับเนาะเรื่องของพายุฝนนะครับ
อืม
ทางเพื่อนเราก็จะได้เตือนแจ้งเตือนนะครับเราก็จะได้ร่วมนะครับกับทางผู้ใหญ่บ้านผู้นำสวิกพลที่เราเตรียมพร้อมนะครับเบื้องต้นเราก็จะได้ประสานงานทางกลุ่มไลน์ นะครับเราก็จะได้อธิบายลงในนั้นว่าช่วงนี้ พี่น้องสมาชิกอปพลเฮาเดอร์เตรียมตัวกันอย่างนี้นะครับแจ้งให้พี่น้องชาวบ้านที่ข้างเคียงนะครับเราจะต้องมีการวางแผนนี้นะครับ
อืม เจ้า
นะครับส่วนมากเขาจะคือคือยอมรับว่าชาวบ้านก็จะตื่นตัวนะครับตลอดเวลากับ
อา
ภัยฟ้าฝนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้อง
อืม
เราก็เสริมเติมตรงนั้นไปให้กับพี่น้องชาวบ้านนะครับและโดยโดยหลักนะครับเรา
เจ้า
เบื้องต้นคำว่างานจิตอาสาครับที่ว่ามันจะเป็นอย่าง เกี่ยวกับภัยนะครับเราก็จะเริ่มต้นที่ตัวเราว่าเราจะต้องป้องกันอย่างไรนะครับ อย่างเช่นช่วงนี้สมมติว่าเรื่องการสัญจรไปมาหน้าฟ้าหน้าฝนนะครับเนาะ ต้นไม้ต้นตอกที่มันบังหรือว่าน้ำฝนนะครับได้มาทำให้ต้นไม้ต้นตอกได้ว่า ปลักหักพังตามข้างทางนะครับ เบื้องต้นเราก็ต้องเอาขอประสานทางเจ้าหน้าที่เอากลวยเอาอย่างมาวางนะครับ ตัดต้นไม้อย่างให้
เจ้า
อืม
ชาวบ้านได้รับสัญจรไปมาสะดวกอย่างนี้ครับ จะเป็นเบื้องต้นจะเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
เน้นเน้นย้ำนะครับ คือเราจะ เรื่องของประสานทางเจ้าหน้าที่ป้องกันทาง อบตเฮานะครับ ซึ่งเพื่อก็ได้รับข้อมูล ข่าวสารมาจากปภจังหวัดนะครับผม
เจ้าไอ้ธนพลเป็นอพปรเมินหรือยังเจ้า
ตั้งแต่ปีห้าสองครับ
โอ้
ห้า
ครับ
หลายปีแล้วเนาะ
สองสิบกว่าปีเนาะ
ครับ
โอ
เจ้า
ค้รับ
ด้วยด้วยด้วย
ด้วยจิตอาสา
จิตอาสา
ด้วยจิตอาสาครับ เพราะเพราะโดยรวมแล้วนะครับ ด้านของงานจิตอาสาของผมมันจะเชื่อมต่อกับเรื่องของการ พอเรามาเป็นผู้นำนะครับ เรื่องของเป็นตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบ อบตนะครับเราก็จะทำงานง่ายขึ้นที่เราจะติดต่อประสานงานกับหน่วยงานราชการนะครับ
เจ้า อืมก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญเลยเนาะ
ก็เริ่ม ครับ
พี่น้องประชาชนเขาก็เจือเฮานะเจ้า
ครับเจ้าเฮาครับ
ในการที่เฮาฮื้อข้อมูลเตือนภัยอะหยังไปเปิ้นมีหยังเปิ้นก็สะประสานเฮามาเหมือนกันเนาะ
ครับ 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 แล้วที่สำคัญนะครับ คือเราจะต้อง ทำให้มีตัวเรานะครับ ในหน้าที่การงานที่ว่าตำแหน่งอปพรมีค่านะครับ และสามารถช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านได้นะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเราพยายามจักจูงขึ้นมาครับ เราจักจูงขึ้นมาเป็นสมาชิกอปพร
เจ้า
ร่วมกับเรานะครับ
อืม
คราวนี้นะครับมันก็จะเป็นการที่ว่าเราทำงานกันนะครับ มันก็จะเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับข่าวสารเนี่ยมันก็จะรวดเร็วการช่วยเหลือก็จะ
เจ้า
รวดเร็วครับ ยกตัวอย่างกรณีสมมุติว่านะครับ เกิดไฟไหม้ที่ ได้สักแห่งนะครับพอได้ยินเสียงรถจาก
อืม
ป้องกันในทรายออกไปนะครับ ทุกคนก็จะตื่นตัวกันทุกทุกคนก็จะวางอย่างงานส่วนตัวเลยครับโอ้ไปช่วย
เจ้า สะหมดเลยกะ
อุ้ย
กันเอารถเครื่องเอาอย่างไปช่วย
เจ้า
<laughs>
กันนี่เลยนะครับ
เจ้า
เออ
ดึงสายก้าอย่างนี้ครับจะไปช่วย
อืม
ไปในพื้นที่ก่อนเฮามีหยังช่วยได้เฮาก็ช่วยเนาะในตอนนั้นเจ้า
กัน ไปในพื้นที่ก่อนครับ เขาช่วย ช่วยช่วยเบื้องต้นได้อย่างก็ช่วยกันก่อนนี่ครับ เพราะว่าอย่างน้อย
อืม
เราก็มีคล้ายๆว่ามีวิชาที่ว่าตังปภเขตสิบหรือเออปภเขตสิบหรือว่าปภหละปูนเนี่ยนะครับเนาะที่ผมเชื่อมต่ออยู่ครับเพื่อจะ
เจ้า
คอยให้ความรู้เราเบื้องต้นว่าการ
อืม
ช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านอีเดอร์เกิดไฟไหม้อีเดอร์ฝนตกฟ้าฮ้องหรือว่าอย่างเงี้ยครับ มันก็จะสามารถช่วยได้เยอะครับ
อ
ครับ
เจ้า
ืม
เกิดเหตุการณ์มันกับเจ้าในพื้นที่
ครับ ก็ช่วงหน้าแล้งก็ยอมรับครับว่าไฟไหม้นี่บ่อยครับ เพราะ
อืม
อ๋อ
ในพื้นที่ผมนะครับเป็นพี่น้องปากยอนะครับ พี่น้องกะเหรี่ยงแล้วเป็นสร้างบ้านนะครับ โดยใช้หลังคาเป็นหญ้าคาครับเป็นหญ้าคา
เจ้า
อ๋อ
หญ้าแฝกครับ
เจ้า
แล้วก็
อืม
เปิ้น แบบ เป็นถึงชนเผ่านะครับเนาะเปิ้นได้หุงข้าวหุงปลาโดยใช้ฟืนครับ
อ๋อ
แล้วพอเป็นไป ทำงานนะครับเป็นอาจจะทิ้งฟืนอย่างที่ไฟอาจจะบดับนะครับ
อืม
ครับมันก็เกิดเกิดเหตุขึ้นเพลิงไหม้ได้ครับ
มันก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ได้เนาะอ๋อ
และที่หลักนะครับส่วนมากก็คือเรื่องของ
อ๋อ
ไฟฟ้าลัดวงจรครับมันจะมีบ่อยครับแต่มันตรงได้เปรียบตรงที่ว่าพี่น้องของ
เจ้า เจ้า
ทางโซนผมนะครับโดยรวมแล้ว ผู้มีตำแหน่งนะครับอย่างผู้ใหญ่บ้านสบตนะครับเป็นจะเป็นสมาชิกอปพลกันทั้งหมดครับ
โอ้
อ
เจ้า
การสื่อ
า
เจ้า
สารก็คือพอผู้หลองบ้านในฐานะเนาะในฐานะเป็นสมาชิกอปพลแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เนี่ยก็ไปช่วยกันนะครับ
เจ้า
ครับผม
อืม
โอ้ฟังจะอี้แล้วท่านปภ
ครับ ครับ
ทุกพื้นที่ของละปูนมีผู้ประสานงานหรือสมาชิกทำงานกับจะอี้เลยกับเจ้าท่านท่านปภเจ้า
ครับครับใช่ครับนอกจากทางสมาชิกอพปรซึ่งซึ่งมีในพื้นที่แล้วในแต่ละอบทเองนะครับเรายังมีจิตอาสาภัยพิบัติเข้ามาช่วยกัน
เจ้า
อืม
เสริมนะครับบางคนอาจจะสวมหมวกสองใบเข้ามาเสริมในตรงนี้นะครับสิ่งสำคัญอันหนึ่งที่อยากจะฝากกับเรียนกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านนะครับในเรื่องของข่าวการติดตามข่าวสารของทางราชการอันนี้ผมเป็นห่วงอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
วันสองวันที่กำลังจะถึงนี้นะครับมู่หลานกำลังเข้ามา
เจ้า
สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีผลต่อในพื้นที่เพราะฉะนั้น ตอนนี้พายุเนี่ยนะครับกำลังขึ้นฝั่งนะครับที่เวียดนามมาแล้วนะครับแล้วก็จากทิศทางเนี่ยมันจะเข้ามานะครับแล้วส่งผลต่อในส่วนของภาคเหนือนะครับจริงๆแล้วก็เริ่มตั้งแต่วันวันพรุ่งนี้นะครับทางเชียงใหม่ในส่วนของลำพูนเองจะรับผลกระทบโดยตรง
เจ้า อืม
วันที่ สิบสอง สิบสาม นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเตรียมในส่วนของอุปกรณ์นะครับเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆและก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดจากพี่น้องจากทางส่วนราชการซึ่งส่วนราชการเองก็จะมีการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนทุกระยะนะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์
อ๋อ เจ้า
on air on ground อะไรต่างๆทาง อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองทางพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านเองนะครับก็จะเป็นกระบอกเสียงสำคัญในเรื่องของการแจ้งเตือนแล้วก็ในเรื่องของการเอาองค์ความรู้อะไรต่างๆที่ทางราชการได้เคยแนะนำนะครับเอามาปรับใช้เวลาเกิดเหตุขึ้นมานะครับ
อืม เจ้า เจ้า
ทางส่วนภาคราชการเองไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.เทศบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดเองเนี่ยก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องสูบน้ำอะไรต่างๆกระสอบทรายอะไรต่างๆพร้อมที่จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้นะครับโดยจะถือปฏิบัติตามแผนที่ได้เคยนำเรียนมาว่า
เจ้า
เรามีแผนนะครับเราได้ทำเขาเรียกว่า
อา
one map ในแต่ละพื้นที่สำคัญสำคัญในแต่ละอำเภอเนี่ยหากเกิดเหตุขึ้นมาเรารู้ทันทีว่าใครมีหน้าที่
เจ้า
อะไรทำอะไรมีเบอร์โทรมีผู้รับผิดชอบอะไรชัดเจนในแต่ละพื้นที่ที่มันเป็นจุดสำคัญอย่างเช่นยกอย่างเช่นในส่วนของอุทกภัยเนี่ยเราตั้งเป้าไว้
อืม เจ้า
อำเภอลี้อำเภอป่าซางนะครับบ้านห้งต่างๆนะครับมันก็จะกำหนดเป้าหมายเพราะว่ามันเคยมีสถานการณ์ต่างๆมาแล้วนะครับเราก็จะ
อืม อ๋อ เจ้า
กำหนดพื้นที่จุดเสี่ยงสำคัญสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่
เจ้า
เศรษฐกิจนะครับเป็นพื้นพื้นที่ถ้ามันเกิดขึ้นมันจะมีความเสียหายเยอะเราจะมีวางแผนในการป้องกันแก้ไขอะไรอย่างไรซึ่งมี
เจ้า
ภาคส่วนหลายภาคส่วนไม่ว่าจะท้องถิ่นเองในส่วนข้าราชการส่วนกลางเองนะครับในในส่วนของ ทางชลประทานทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดทางโยธาทาง ทางหลวงทางหลวงชนบทอะไรก็เข้าไปร่วมกันบูรณาการนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ
อืม
จากการประเมินสถานการณ์เตือนนี้นะเจ้าประชาชนสามารถติดตามข่าวสารได้จากใดเจ้าเพราะว่าวันที่สิบเอ็ด
ครับ
สิบสองนี่แล้วเจ้าท่านท่านปภเจ้า
สิบเอ็ดสิบสองนะครับหนึ่งออกจากทางสถานีวิทยุก็ดีนะครับในส่วน
เจ้า สวทละปูนเนาะ
สวทเองนะครับในส่วนของ
เจ้า
หอกระจายข่าวอันนี้เป็นเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าในพื้นที่เลยนะครับจะมีการแจ้งเตือน
อ๋อในพื้นที่เลย เจ้า
อยู่เสมอนะครับว่ามันปรับเข้ามามันจะเข้ามาไหมอะไรอย่างไรนะครับ
เจ้า
สิ่งสำคัญตรงตรงนี้เรื่องของการประชาสัมพันธ์เนี่ยต้องมาอันดับต้นๆครับ
เจ้า
เจ้าในสองส่วนถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนติดฟังอยู่อยากจะเป็นอพปรอาจจะอยากเป็นอาสาก็ติดต่อประสานได้เลยนะเจ้า
ครับที่ที่ทางท้องท้องถิ่นเลยนะครับที่
ครับ
อื
อืม
ใกล้ๆเลย
ครับ
ม
นะครับ
พร้อมที่จะได้กำลังเพิ่มมาเรื่อยๆ
ครับใน
นะ
ก็
เพิ่มครับ
เจ้า
ก็เป็นจิตอาสาประเภทหนึ่ง
การ ครับจิตอาสาแล้วก็การอ่ากระจายข้อมูลข่าวสารจะได้เร็วขึ้นครับ
แม่นเจ้า
อืม
ครับ
บัดเดี๋ยวนี้มันง่าย
ยิ่งคน นักๆ
ครับ
หลายช่อง
เนาะคนนักๆ
ครับคนนอกๆ
ทางเปิด
ก็จะได้ช่วยกัน
ครับ ครับ
เยอะๆขึ้นนะเจ้าพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมกับปภได้จะได้ของเจ้า
ครับ
เออสำหรับพี่น้องประชาชนก็ในส่วนของการแจ้งนะครับแจ้งเหตุหากเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยขอให้แจ้งนะครับ อาจจะแจ้งก่อนเกิดไม่ใช่แจ้งขณะเกิดก็ได้ก่อนเกิดเช่นอ้าวเห็นในเรื่องของห้วยหนองคลองบึงนะครับมีสิ่งกีดขวางทางน้ำอะไรต่างๆนี่ต้องเตรียมแล้วนะตอนตอนนี้เกิดเหตุเกิดเออเหตุมันยังไม่เกิดนะครับแต่อันนี้มันอาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดยกอย่างเช่นอุทกภัยต่างๆแจ้งมาทางแจ้งมา
ถ้าน้ำมาไหลไปบ่ได้แน่นอนอ่า
ไปไปมาได้น้ำก็จะท่วมขึ้นมานะครับก็อาจจะมีการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำต่างๆนะครับประชาชนต้องเป็นหูเป็นตานี่ฝากกับ
อืม
เจ้า
เรียนไว้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่า แกเห็นอะไรสิ่งต่างๆไม่ดีนะครับ แจ้งหนึ่งเจ็ดแปดสี่นะครับแอดไลน์ต่างๆมี
หลายช่องทางและประเด็นในการติดต่อกัน
หลายช่องทางในการแจ้งเตือน
ครับหลายช่องทาง
นะครับ
เจ้าประชาชนต้องมีส่วนสำคัญในการช่วยทำให้การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเรานั้นสามารถผ่านพ้นไปได้นะจะบอกว่าจะภัยอย่าง
ครับ ครับ ครับ
ต่างๆถ้าเกิดเข้ามาปุ๊บเราก็ช่วยกันได้วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะเจ้าตี้มาอู้จ๋าในรายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือแล้วก็ฝากเตือนกันตัวในช่วงนี้ให้ระวังเรื่องฟ้าเรื่องฝนเนาะวันนี้ขอบพระคุณนักๆเจ้า
ครับ ครับ
ครับครับ
ยินดีเจ้
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
า
ขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณ
เจ้า
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
เป็นอย่างสูงั
บ
ขอบคุณครับ
เจ้า
ครับผม
แน่นอนนะเจ้าคุณผู้ชมเราก็จะได้ป้องกันภัยเชิงรุกบรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัยกับทางปภเปิดก็เตรียมความพร้อมดูแลป้องกันหมู่เฮากันอยู่แล้วนะเจ้าเดี๋ยวเฮาย่างกันก้ำเดียวเดี๋ยวช่วงหน้าปิ๊กมาติดตามกันต่อเช้านี้ที่ภาคเหนือเจ้า
เจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ